Thank okay. you. แดดเลยรับแดดมา้วไม่ได้สยมว้า โอ้ยคิมิโลโตะคุณแดงก่อนโอ๊ยคิมิโลโต้คุณแดงคุณก่อโอ้ยเออยปิดก่อนโอ้ยขอบคุณครับพี่โอ๊ตขอบคุณครับขอบคุณครับตอชชิิมมลดส่งมาบอกด้วย่าอะไรเหนยคุยกับใครอ่ะ พี่เพอร์เจย้อนหลังนะคะ b r นี่ร้านน้ําแล้วก็มีอันนี้ร้านน้ําอันนี้กะหรี n án n án n í, ่ตู่ค่ะมีข้าวแกงกะหรี่ข้าวน้านี้ยไก่คลอยแก่แล้วก็หมูยายกีสบ่คุุณนมซอฟะ คนนี้วาดให้นางฟ้านางฟ้าวาดให้ลายเสนด้วยลายเสนเลยลายเส้นด้วยลาเซ็นด้วยวันที่ที่วาดวันที่ที่วาดด้วย คเานวดดีมากเลยเธอไม่ต้องทำแล้วเสื้อผ้ามาทำงานนวดดีกว่า เผ็ดไหมไม่เผ็ดใช่ไหมลูกดีอยู่ใช่ไหมไม่เผ็ดเลยนะมี่ทำไมล่ะไม่เผ็ดอ่ะนี่ไม่มีพริกเลยนะมีแต่มะเขือเทศเป็นงูหรือเปล่าลูกร้อนอากาศร้อนน้ำด่วนมีน้ำไหมไม่เผ็ดเต็มเลยเนี่ย love yeah. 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 โบโบทำผมตรงไรอ่ะพี่ตรงนี้กำลังเทรนเลยเพราะว่ามีรกบหน่าจะได้หน้าเรียวเหบว่ะหนัวเรียวอยู่นะเหมือนเซเลปูเลยนะใช้เรียวแม่ไม่พอแล้วผ่านไม่มาตรงนี้ได้ไหมเอาก็ได้ไใช่ันเก้ ไม่ได้แล้วไหนขึ้นซีปีต้องปีขึ้นซีเุ้ปีเออนี่จังหวะค่ะลอยมา